Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม WWE 2K25 บนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch กันนะท่านผู้ชมนะ เป็นเครื่อง Nintendo Switch 2 เกมนี้นะครับเล่นได้เฉพาะ Nintendo Switch 2 นะท่านผู้ชมนะ Nintendo Switch 1 เล่นไม่ได้นะจ๊ะ หรือว่า OLED เล่นไม่ได้นะจ๊ะ ก็เหมาะสำหรับเครื่อง Nintendo Switch 2 นั่นเองตัวนี้นะครับซื้อมาถ้าแบบไปซื้อแบบแผ่นนะ ราคาประมาณ 2,000 นะครับท่านผู้ชมนะ ซื้อแบบ eShop ก็ประมาณ59 ดอลเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ผมเช่ารหัสเข้ามานะท่านผู้ชมนะก็สำหรับใครที่สนใจก็ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปได้เลยผมแปะไว้ให้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนตัวเครื่องนะครับ เครื่องก็ถูกอัปเกรดไปเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมนะราคามา 17,900 บาทนะท่านผู้ชมแรงขึ้นกว่า Nintendo Switch 1 เยอะมากเลยนะครับ ต่อจอออกสูงสุดได้ถึง 4K 30 เฟรมเลยนะท่านผู้ชมนะ ตัวเครื่องก็แรงนะครับ อัปเกรดไปเยอะนะฮะหน้าจอใหญ่ขึ้นแบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะระบบการเล่นดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ คลิปนี้จะทำมาเพื่อในการตัดสินใจในการซื้อเกมเกมนี้นะท่านผู้ชมนะว่าเป็นยังไงได้กี่ FPS มีภาษาอะไรบ้างแล้วก็เล่นเป็นยังไงนะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะครับ ไปโอเค let's go นะครับก็หลักๆเกมนี้ที่ผมดูเนี่ยมันไม่มีภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะมันมีแค่ภาษาอังกฤษเนาะ อาจจะต้องตัดใจนิดนึงนะครับเรื่องภาษา แต่ผมคิดว่าไม่ยากเกินไปนะครับ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ เย้ มาเอาแบบไหน มันจะมีโหมดให้เล่นเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมนะแบบ table แบบนู่นแบบนี้นะครับ โอเคแบบ tag team ได้แต่ผมเอา1-1ก่อนนะครับ แบบ normal ก่อน แล้วก็ one ปะทะ one แล้วก็อันไหน normal play โอเค play เลยครับ normal เอาตัวมานะครับคนดู เฮ้ย The Rock แม่งเท่ว่ะ The Rock ผมยังไม่ปลดว่ะ 95 90 เอา The Rock ละกัน confirm อันนี้ก็บวกเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะ เกมนี้มันเล่นได้2คนนะคนดู เฮ้ย อันนี้ผมจะเจอกับบอทไหมแป๊บนึงนะ เอาถูกแล้วถูกแล้ว อันนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ เกมนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ อาจจะต้อง ศึกษาหน่อยนะครับ นี่ละกันตอนนี้เลย Start match let's go มาดูกันสิว่ามันได้กี่ FPS นะท่านผู้ชมนะ เกมนี้ นี่ ดูด้วยตาเปล่านะครับ จากประสบการณ์ของพี่ นี่มาแล้วจับ อันนี้เป็น cutscene นะ cutscene อยู่ที่ประมาณ24ถึง30 เฟรมเป็น cinematic นะ นี่ โอเค skip เลย skip cutscene นี่ วิภาพถือว่าใช้ได้คนดู แจ๋วเลยภาพแจ๋วเลย ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
Beware the silent man.
เนี่ ย
Dexter Lumis should be in an asylum, not an arena.
And his opponent from Recluse, Wyoming, weighing in at 230
โอเค ผมจะ skip ยังไงไอ้ตัวนี้
Dexter Lumis. The eerie look in the eyes of Dexter Lumis.
อะไรนะ skip run incoming อ๋อตรงนี้มันรอก่อนแป๊บ
You got to wonder what exactly is on his mind.
นึง โอเคไป
That's a bold assumption that Lumis has a functioning mind, Saxton.
นี่ มานะครับตัวเกม run ได้ประมาณ 60 fps เลยนะท่านผู้ชมนะ
I see nothing. Oh, look out.
นี่ยังไม่ได้ต่อ dock นะครับคนดูหวานเจี๊ยบ
He's not going to wait to get things going. Clearly wasn't expecting this hit, now has the advantage.
มาคนดูไป ลุย นี่ ย้ำเลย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 
Underhanded tactics. Looks like the referee's getting frustrated trying to get them to bring it to the ring.
ผมจำไม่ได้คนดู กดอะไรบ้างวะ กด R ใช่ไหม กดอะไรบ้างวะปุ่ม
Oh!
อันนี้กดอันนี้เป็นการเตะเฉยๆนะครับคนดู
He gets out of the way.
อุ้ย
Back and forth, counter after counter.
สวย
Oh, he cuts it off.
นี่เนี่ยสวนคืนสวน คืน
Can't imagine what is going through your mind when you're in the ring with The Rock.
สวนคืน โอ้
The Rock might be one of the biggest names in the world, but now is certainly not the time to be starstruck.
โดน โอ้ รันได้ 60 fps นะคนดูนะ
Really got to do is bring the fight right to The Rock. That's not something the Great One is used to dealing with.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
You can't get caught in a hailstorm like that if you want to win.
ลุกขึ้น ก่อนขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมดู control ก่อนมันบอกว่าอะไรอันนี้ basic combo เหรอ Object โอเค Manager Guide นี่ไงอันนี้ Grab Combo อ๋อกด E Hold อะไรพวกนี้เฮ้ยโอ้โหเข้า cutscene ปวดหัวอะไรอย่างนี้ ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวล็อก ผมกดไหมผมเล่นไม่ค่อยเกมเป็นนะคนดูเกมนี้แต่ภาพสวยนะครับนี่บน Nintendo Switch 2 นี่ถือว่าใช้ได้เลย เฮ้ย ลีดไป
And he gets tossed back into the mat.
มันจะมีปุ่มให้กดนะครับต้องเน้นความไว
Action has made it back to the ring, and we can officially start this match.
อุ้ย ลุกหน่อยลุกหน่อย เพื่อน
Oh, man. Yeah, the refs got their hands full in this one. Oh, and his aggression, just pure brutality. Come on, easy.
อ๋อ
And The Rock in great trouble here. Can he get it fully locked in?
โอ้โหกดไม่ทันคนดูโดนเลยครับ
Unleashed might and force. The Brahma Bull. So there's the
เอ้ยโดนมันกดเลย เอาใหม่เอาใหม่
Here is your winner, Dexter.
นี่ rematch rematch เอาใหม่ดิมาใหม่ดิ
And here is Dexter Lumis, the man who believes he's Mercy the Buzzard.
มา
Lumis has been a tortured artist throughout his entire career, an outcast
โอ้ โห หงายเลย
and a loner. Lumis has never really been all there.
สวยนี่
He's not been quite right, so to speak.
นี่
But he's somehow gone even further off the deep end since assuming this persona.
นี่
Considering the fact he used to casually abduct people and bring them to his basement, that's saying something.
นี่ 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 สวยจับครับ
Absolutely, Corey. Dexter Lumis is not someone to ever let your guard down around. He's an extremely
สวยสวย
dangerous man. Your perspective changes when the great one is on the other side of the ring.
โอ้โหตัวเกม รันได้ 60 fps เลยนะคนดู
No one brings it like The Rock. I hope so.
โดดเลยเด้
From the top.
All that size and momentum
เจ็บเลยครับบอกเลย
landing with a sickening thud.
อ๋อ
And now he's back into the ring.
ขึ้นอีก ครับ
The Rock is heading up top.
เยอะ
Blast off! Consecutive high-risk maneuvers, and the pace of this match has certainly picked up.
ชกส แลมชกสแลม อ๋อกด ZL ZL เป็นวิ่งเร็วนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ
I am from the top rope.
ลงไปทีบครับสวย
The fearlessness. What a ridiculous maneuver to the outside.
รอครับรอมันขึ้นรอมันขึ้น
Again? He's making the climb up the top.
เย้ย
Look out.
อีกรอบนึง
1-2 punch of high risk,
กดเลยไหมคนดู
high reward. Back in the ring.
เอาคนดูผมไปตบ ไปต่อยกรรมการ
Every time The Rock steps into that ring, it is an event.
ทำไมวะน่ะ กดผิดกดผิด
So what do you think he has to do to make sure he doesn't end up on the wrong end of an event like this?
โอ้แทนที่มันจะ นับ เดี๋ยวกรรมการ
Relentless pressure. The Rock's obviously in peak physical condition, so it's key that he combines all that power with a strong, steady pace.
โอ้โหโอ้โหโอ้ โหโดนมันใส่แล้วคนดู
After all, the people's elbow takes a while. Got to make sure the other guy can't get up for it.
เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ เอ้ย
Big time clothesline.
ชกสแลมครับคนดูสวย
Good grief.
นี่สวยจับมาครับโดนกด E นะเมื่อกี้จับ
Atomic drop. Ooh. He could be starting to really
ZR กับ B สวยโดนครับ
About to
นี่แน่
rock bottom. Does that finish Lumis?
กดเลย กดเลยครับคนดูเอากดเลย โอ้ ย
Headed out of the ring, but the count is looming. He'll make his way to the ring.
เรียบร้อยอีกทีหนึ่งครับ
Grief.
ผมจำไม่ได้กดอะไรกด RE เหรอหรือ RB หรือ อะไร
Hold on a second. He might be finding a submission hold here.
อ๋อ กด Z และ R กับ X
Solid grip on this hold. Not letting go anytime soon.
อันนี้ B นี่ Y
Agonizing to be in the submission.
E
Needs to find an escape.
Y E
Taps out.
เรียบร้อยครับยอมแพ้ไปซะ <laughs> โอ้โห รอบนี้แก้มือรอบนี้แก้มือคนดูนี่เดี๋ยวล็อกเราแต่ภาพสวย cinematic นี่สวยมากเลยนะครับคนดู หวานเจี๊ยบ
The most electrifying man.
เดี๋ยว ผมไปเอาตัวอื่นก่อนนะครับ เย้เกมนี้เล่นได้2คนนะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับที่จริงมันเล่นได้สูงสุดถึง4ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้ามีจอย4อันก็มันเลยแหละอันนี้ผมจะเล่นแค่ normal นะทุกผู้ชมนะ วันปะทะวันเหมือนเดิม นี่ โรแมนเลเกนหรือโรแมน ลีเจียนอะไรไม่รู้คนดูช่างมันเถอะผมอ่านไม่เป็นอ่านผิดไงขออภัยด้วยนะครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเคยมีดราม่านะผมอ่านชื่อตัวละครผิดแม่ง เหมือนแบบผมไปฆ่าใครตาย <laughs> ด่าผมยับ บางทีเราก็ไม่ได้ถนัดทุกอย่างนะท่านผู้ชมนะผมก็ พูดตามตรงครับผมก็ไม่ได้ฉลาดทุกอย่างถ้าอ่านผิดไงก็ขออภัยบอกไว้ก่อนนะครับถ้าเก่งก็ไปเปิดโรงเรียนสอนภาษาเลยนะครับแต่ผมไปเรียน ด้วยกำปั้นเนี่ยบางทีพูดมากๆอะ <laughs> หยอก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 นะฮะหยอกหยอก แต่คนด่าผมตอนนั้นน่ะแม่งด่าแบบเหมือนผมไปฆ่าใครตายอ่ะผมแค่อ่านผิดนะ โอ้ยอันนี้เล่นไม่ได้ตัวนี้แต่ผมเอาตัวที่แบบ คะแนนต่ำๆหน่อยมันจะมีคะแนนบอกอยู่ เฮ้ยผู้หญิงไม่ได้คนดู มันติด ทำร้ายสาวๆ69 85 82นี่แล้วกัน 77 Come on bro โอ้โหรันได้60 fps ผมว่ามันแจ๋วเลยนะคนดูผมพูดเลย yeah
This matchup is underway, and in the ring is the threat, Je'Von Evans.
เฮ้ย โอ้โห
Je'Von launches himself at his opponent like he's on a seek and destroy mission.
เฮ้ย
Je'Von is a special athlete who will catch you when you least expect it.
สวย
Evans is not as fast as they say. <laughs> He's actually faster.
He's really trying to sneak this win early.
สวย เรียบร้อยครับ
Oh, flips the leverage, shoulders down.
หนึ่ง โอ้โหมันกดคืน
Manages to avoid the pinfall.
สวยแล้วดันในนี้ ขึ้นนะคนดูนะ
I am surprised the count went that far.
นี่เลยนี่เลย
Gets the reversal. What a counter.
อึ๊บ จับเฟียงมาฟึบ เฮ้ย
And he re-enters into the ring. Oh. Textbook jumping clothesline.
โดดขึ้นนะครับตรงนี้ เฮ้ย นี่
Clothesline!
โคสไล โดน โดนโดน
Look at this, just unloading.
โดน
Ow.
And a stomp to the gut, too.
นี่
Evans wasting no motion on the counter. Oh!
โอ้โหกดเลทไปครับคนดู ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
Looks like that really got him there.
ฟึบโดน
Roman just solidifying his position
เวียงไป
at the top with that kind of offense.
นี่แน่ ฟึบ นี่เนี่ยสวนเข้าไป
Counters with an attack on Evans, taking this fight back into the ring.
เอ๊ะกดไม่ทันคนดู
Roman Reigns sits on the mountaintop of this business, and of all the things that have gotten him this far in his career, you can't deny how important confidence has been for him.
เฮ้ย โอ้โหโดนแล้ว เรา ชื่อโรเมนลีใช่ไหมคนดู
That overwhelming belief in himself and his abilities has been a large part of his success, and he can never let that falter.
อือหือ อือ หืออือหือไอ้ นี่ไวกว่า ว่ะคนดูโอ้ยเจ็บ เลยเจ็บหนัก
I'd expect that confidence of Roman's to play a big part in this match here.
ลุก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  ลุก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  บอทมันโหดจังเลยวะคนดู
From the top!
อือหือ
Whoa! Quick reflex is so important in a match like this.
หลบไม่ทัน ลุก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 เพื่อน ติดมึนอยู่ติดมึนอยู่ติดสถานะมึนอยู่ โอ้โห เล่นท่าเก่งจริงสวยมา โดนเอาคืน
River crossing. Climbing to the top.
ขึ้นครับ
What's he thinking? From the top.
เย้ยโดดมุม นี่แน่โดดมุ
Oh,
ม
piercing elbow.
เอาอีก
Did you guys feel the rumble from that impact?
เอ้ย
Big elbow drop.
หนักหนักหนัก หนัก
Takes another trip to the skies, and it pays off once again.
อย่ากด ZR กับ X
Hold on a second.
มา
Could be a matter of time.
นี่
Submission being locked in. Oh, targeting the shoulder with the claw.
Y E
Just excruciating pain.
B
There's no way you can sustain being in this submission much longer.
A B
Will the pain be too much?
A
Will there be a surrender?
B มาดิ Y กดกันทั้งวันนะอันเนี้ย
And would you look at that?
แคนเซิลก็ได้
He just let go of the submission.
สวย
Maybe he did the damage he meant to do and has something else in mind now.
ปึ๊บ โดดอีกครับ
Oh, man, he landed rough there.
And Evans looking to secure the victory.
ไม่เพื่อนมันจับเรากดแล้ว
He breaks the ref's count after one.
โดนครับ
Giving a massive effort to overcome the pin attempt.
นี่ นี่นี่นี่สวยจับมา เวียงครับ อุ้ยโอ้โห โดนเตะ
Ooh, slows that down with a well-placed kick.
โอ้
What a punch.
อืออือ
Forearm smash. Ooh, damage is starting to take its toll on him.
นี่เป็นไงล่ะดึงคืนครับ
That's the way for Evans to make an impact in this match.
สวย
Looks like he's coming back in. Look at Reigns, top rope.
มาขึ้น
From way up. Top and down.
ทุบหลังทุบหลัง มา นี่ โอ้โห
And he counters.
โอ้โห ตบคืน
One counter met by another.
ตบคืน ตบคืน ตบคืน
Forearm smash!
นี่
Evans is getting picked apart right now.
สวย
And the overwhelming confidence of Reigns has gotten him this far. It could take him all the way.
อุ๊ย
Look at this. Boom, nice.
เจ็บหลังเลยสวย
Eludes the attack. Just refusing to give up.
สวย นี่เนี่ยโดนโดน
Continues fighting.
Oh, strong impact. Nap time on the island of relevancy.
สวย
All the leverage and pressure staying on the neck.
กดครับ กด
Have to get out in a hurry. The window of opportunity to break free is closing.
กดครับกด กดครับกด
There it is, tapping out.
เรียบร้อยครับชนะ ฮ่าฮ่า โอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าตัวเกม WWE 2K25 นะกับเจ้าตัวเครื่องNintendo Switch 2 นะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็เกมนี้ไปจัดกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะ ผมแปะไว้แล้วรันได้ประมาณ 60 fps นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดู